สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เอ เอฟ ซี เลือกบุรีรัมย์นะครับสังเวียนจัดฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเจ็ด ปีรอบคัดเลือกรอบสองนะครับ สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับหรือ เอ เอฟ ซี ได้กำหนดสนามการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบคัดเลือกรอบที่สองกลุ่ม เอ ออกมาแล้วโดยที่จะเตะกันที่บุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมจังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบคัดเลือกรอบสองกลุ่ม เอ มีดังนี้วันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับตามเวลาประเทศไทย สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกาเกาหลีใต้พบอินเดียตามเวลาประเทศไทย สองทุ่มครึ่งไทยพบอิหร่าน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับตามเวลาประเทศไทย สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกาอิหร่านพบเกาหลีใต้ ตามเวลาประเทศไทย สองทุ่มครึ่งอินเดียพบไทย วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับตามเวลาประเทศไทย สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกาอิหร่านพบอินเดียและคู่ที่สองนะครับทีมชาติไทยเตะ สองทุ่มครึ่งพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ โดยการแข่งขันรายการนี้จะนำเอาแชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มผ่านเข้าเล่นในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศอินโดนีเซียซึ่งมีทีมที่รออยู่แล้วถึงสี่ชาติประกอบไปด้วยอินโดนีเซียเจ้าภาพญี่ปุ่นแชมป์เก่าเกาหลีเหนือรองแชมป์เก่าและจีนอันดับที่สามครั้งที่แล้วนะครับ สื่อเวียดนามตีข่าวนะครับปาร์คฮังซอปัดข้อเสนอของอินโดนีเซีย สื่อเวียดนามรายงานนะครับว่าปาร์คฮังซอปฏิเสธข้อเสนอของทีมชาติอินโดนีเซียที่ท้าทายให้เขาไปคุมทีมชาติในเร็ววันนี้ แต่สำหรับปาร์คฮังซอนะครับเพิ่งแยกทางกับเวียดนามเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาและยังมองหางานใหม่อยู่ณเวลานี้ล่าสุดมีรายงานมาว่าสหพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซียได้ยื่นข้อเสนอเป็นค่าเหนื่อยถึง หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อปีแต่กุนซือชาวเกาหลีใต้ตอบปฏิเสธนอกจากนี้ยังมีเปอร์ซิบบันดุงอีกทีมของเวียดนามที่ยื่นข้อเสนอให้กับปาร์คพิจารณาแล้วแต่ยังโดนปฏิเสธอีกนะครับ มาดามแป้งเปรยอาจเปลี่ยนใจลงชิงนายกสมาคมฟุตบอล มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับเปิดเผยในรายการสามแซ่บว่าอาจจะเปลี่ยนใจลงชิงสมัครตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยที่มีการเลือกตั้งในต้นปีหน้านะครับ สำหรับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำกันได้เคยมีข่าวอาจจะลงชิงตำแหน่งแต่หลังจากปัจจุบันท่านประธานสโมสรการท่าเรือและผู้จัดการทีมชาติไทยตอนแรกก็มีความคิดว่าจะยังไม่สมัครแต่ตอนนี้มีวิกฤตเกิดขึ้นแล้วในวงการฟุตบอลไทยจึงต้องกลับมาคิดใหม่แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเพราะรู้ว่าเป็นงานที่หนักและมีแรงกดดันพอสมควรมาดามแป้งกล่าวผ่านในรายการสามแซ่บก่อนหน้านี้ก็มีปิยพงษ์ผิวอ่อนและวรวีมักกุดีประกาศว่าจะลงชิงตำแหน่งนะครับ แฮเวอร์ตี้เฟอร์นันเดสประเดิมลงสนามสวยนะครับซัดเปิดซิงให้กับเยโฮอัดซาลังงอ แฮเวอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับเริ่มต้นกับเยโฮได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับหลังยิงประตูในทันทีตั้งแต่เกมแรกที่เปิดตัวกับต้นสกัดที่ได้ลงสนามสำหรับแฮเวอร์ตี้เพิ่งย้ายจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดไปอยู่กับเยโฮด้วยสัญญายืมตัวจนถึงสิ้นปีนี้ล่าสุดเขาก็ได้ลงสนามในเกมพบกับซาลังงอและยิงประตูเบิกร่องในนาทีที่เจ็ดสิบเก้าก่อนที่ทีมจะเอาชนะไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ ชนะเกมนี้นะครับทำให้เยโฮมีเพิ่มเป็น ห้าสิบสี่ แต้มจากการชนะรวด สิบแปด นัดและเนี่ยนำห่างรองจากฝูงถึง สิบสี่ คะแนน Official โจนาธาน บลุงกีเปิดตัวซบวอสโดวิดีนาลีกเซอร์เบียแล้วโจนาธาน บลุงกีเปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่ของ เอฟ เค วอสโดวินาในลีกเซอร์เบียอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วโดยสำหรับบุลุงกีเพิ่งหมดสัญญากับบุรีรัมย์และมีข่าวลือว่าตัวเขาอาจจะค้าแข้งในไทยลีกต่อไปในฤดูกาลหน้าแต่อย่างไรก็ตามล่าสุดเจ้าตัวได้เลือกย้ายไปเล่นและค้าแข้งกับทีมวอสโวดีนาในลีกเซอร์เบียแล้วและจะลุยในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกครับกับทีมอีกด้วยก่อนหน้านี้นะครับกองหน้าทีมชาติเดียคองโกก็มีประสบการณ์กับสตองดาริอัสมุงคลองส์อันเบิร์ฟ อูเปนส์โลซานก่อนที่ย้ายมาอยู่บุรีรัมย์และช่วยพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์มาครอบครองได้สองปีติดต่อกัน ชมช็อตนะครับโกอุ้มแบ็กซ้ายทีมชาติไทยรับบทบาทใหม่หลังถูกเปลี่ยนตัวออกเกมล่าสุดบุรีรัมย์ คนหลงหลังจากเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดรังช้างอารีนาถล่มยับจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดไป สี่หนึ่ง เกมดังกล่าวโกอุ้มธีรนบุญบรรทันแบ็กซ้ายตัวเก่งทีมชาติไทยสร้างความฮาหลังถูกส่งยืนเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงยืนประจำการในตำแหน่งกองกลางนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนจากตำแหน่งกองกลางออกจากสนามรับบทบาทนักพากย์บอลบอกเลยโกอุ้มไม่ธรรมดาพากย์อย่างมืออาชีพ โปรแกรมมาแล้วแฟนๆชาวไทยเตรียมชมเอกนิษฐ์ปัญญานะครับประเดิมเกมแรกบนเวทีญี่ปุ่นแฟนบอลไทยเตรียมชมเอกนิษฐ์ปัญญาประเดิมเกมแรกบนเวทีญี่ปุ่นแน่นอนเอกนิษฐ์ปัญญาปีกดาวรุ่งตัวเก่งของทีมชาติไทยกลายเป็นนักเตะไทยคนที่สองบนเวทีลีกสูงสุดของญี่ปุ่นในฤดูกาลนี้หลังจากเปิดตัวร่วมทัพสโมสรอุระเรดไดมอนด์ทีมแกร่งจากญี่ปุ่นดีกรีแชมป์เอเชียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยนัดแรกเอกนิษฐ์จะได้ลงสนามบนเวทีลีกญี่ปุ่นแน่นอนนะครับกับอุระเรดไดมอนด์ก็คือทีมแกร่งแห่งเมืองไซตามะจะออกไปเยือนถิ่นกัมบะโอซาก้าในศึกฟุตบอลถ้วยลูวันครับในวันที่หกกันยายนนี้นะครับโอ้โห ก็เตรียมชมได้เลยล่ะครับ จากใจมาดามแป้งลั่นอยากพาฟุตบอลทีมชาติไทยลุยฟุตบอลโลกอีกสักครั้ง ความฝันสูงสุดสิ่งที่ไม่คาดฝันอาจเกิดขึ้นได้เสมอมาดามแป้งผู้จัดการทีมทัพช้างศึกเปิดอกลั่นจากใจอยากพาทีมชาติไทยฟุตบอลชายไปลุยฟุตบอลโลกสักครั้งเหมือนอดีตที่เคยพาฟุตบอลหญิงมาแล้วถึงสองครั้งฝากแฟนบอลคอย support เคียงข้างมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับออกมาเปิดเผยถึงเป้าหมายสำคัญของทัพช้างศึกผ่านรายการสามแซ่บที่มีแอปทักษรพักสุขเจริญเป็นพิธีกรดำเนินรายการและออกอากาศทางช่องสามเป็นระยะเวลาเกือบชั่วโมงกว่า โดยผู้จัดการทัพช้างศึกกล่าวว่าต้องบอกว่าแป้งเป็นคนฟุตบอลเต็มตัวเพราะอยู่มานานแล้วก็อยากจะทำให้ทีมชาติไทยได้ไปฟุตบอลโลกซึ่งเป็นทีมชายเนื่องจากแป้งเคยเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงไปฟุตบอลโลกมาแล้วถึงสองครั้งก็บอลชายทุกชาติอยากไปที่เป็นชายในเอเชียจริงๆฟุตบอลมันขึ้นอยู่กับ performance ในช่วง เก้าสิบ นาทีหรือต่อเวลาบางทีสิ่งที่ไม่คาดฝันอาจเกิดขึ้นได้เสมอวงการฟุตบอลเป็นอะไรที่ซับซ้อนเนื่องจากฟุตบอลเป็นกีฬามหาชนฝากแฟนบอลเชียร์ทีมชาติไทยเดือนกันยายนนี้ที่จะแข่งคิงคัพที่เชียงใหม่และต่อด้วยตุลาคมเราจะไปยุโรปก่อนที่จะกลับมาทำภารกิจสำคัญในศึกฟุตบอลโลกสองนัดรอบคัดเลือกในเดือนพฤศจิกายนตัวแป้งและทีมงานสตาฟโค้ชและนักเตะทุกคนจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ สำหรับภารกิจทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราก็ประกอบด้วยฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบสอง กันยายน ซึ่งเป็นรายการคิงคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่เชียงใหม่นะครับโดยมีสี่ชาติเข้าร่วมโม่แข่งไทยอินเดียเลบานอนและอิรักต่อด้วยฟีฟ่าเดย์นะครับระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมบุกทวีปยุโรปพบกับจอร์เจียและเอสโตเนียก่อนจะปิดท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนัดแรกเปิดบ้านพบกับจีนในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และบุกไปเยือนรอบคัดเลือกจะเป็นทีมชาติสิงคโปร์หรือกวมนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนตามลำดับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม